สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องอีทสบายทิพย์นะคะ วันนี้พามาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกวันหนึ่งค่ะ น้ำลดไปเยอะแล้วนะคะ บันไดตรงนี้ นี่ตรงที่อีทเดินอยู่นี้ เมื่อครั้งที่แล้วนี้ น้ำท่วมตรงนี้เลยค่ะ เดินไม่ได้เลย วันนี้บันไดเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขั้นแล้วนะคะ น้ำลดไปสี่ขั้นแล้วในที่สุดปีนี้ก็ไม่ท่วมค่ะ รอดรอด <laughs> มีนกพิราบเยอะเลยค่ะ นกพิราบก็จะมาเล่นน้ำริมแม่น้ำเนี่ยค่ะ เยอะเลย บินไปหมดแล้ว พอเจอคนก็บินหนีไปเลยนะคะ แดดร้อนเชียวค่ะเช้านี้ แม่น้ำระยิบระยับเลยค่ะ เวลาสะท้อนแสงแดด ภาสารก็มีเนินดินขึ้นแล้วค่ะ น่าจะมีคนมาทำความสะอาดแล้วนะคะ ศาลเจ้าฝั่งโน้นก็ลดไปเยอะแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา ลดไปมากแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทางแถวอยุธยาลดลงบ้างหรือเปล่านะคะ เราเดินไปดูทางนู้นกันค่ะ มีนกกระยางด้วย นกกระยางขายาวๆค่ะ ถ้าเดินไปใกล้ๆนี่สงสัยจะบินหนีแน่นอนเลย ช่วงนี้ริมแม่น้ำก็ไม่มีดอกไม้อะไรสวยๆให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมหมด มีแต่นกค่ะ มีแต่นก เดี๋ยวเราไปจับจ้องดูที่นกตัวนี้แล้วกัน เอาไปแล้ว นี่ไง ลองตามถ่ายที่จะได้แค่ไหน นู่น ไปนู่นเลยค่ะ อยู่ที่พุ่มไม้ ตรงนี้ที่เป็นผาสารเวลาแสงแดดสะท้อนมาจะสวยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงศาลานู่นมีคนอยู่ค่ะ น่าจะเป็นเจ้าของเรือ ดูนกบินกันแล้วกันนะคะ นู่นนกเยอะเลย แม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีนกนางนวลเหมือนเหมือนบางปูค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นนกพิราบ นกเขา นกกระยางนี่ก็คงมาหาจับปลากินนะคะ แถวริมน้ำนกพิราบดูตรงนี้ก็สวยดีหรอกนะคะ แต่เวลาอยู่ตรงหน้าบ้านนี่ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ ขี้นกอันตรายนะคะ อันตรายสำหรับเด็กๆ นี่ ดูนกบินแล้วกันนะคะ ดูเพลินดีค่ะ แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลิน เหินลอยละลิ้วลอยลม <laughs> อ้ายชอบเพลงนี้ค่ะ ได้ยินเสียงกระพือปีกเลยค่ะ ตามตามตามวันนี้เราตามถ่ายนกค่ะ แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงร่าลอยลม เอ้ยเอ้ยนกกระยางไปแล้วค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ แต่เสียอย่างเดียวคือมีตัวเดียว นู่นไปเกาะกิ่งไม้นู่นเลยค่ะ ตัวเขาคงจะเบาอะค่ะ เกาะกิ่งไม้ ยังไม่หักลงไปเลยกิ่งไม้แห้งๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นนกก็ต้องตัวเบาเนาะ ไม่งั้นก็จะบินไม่ขึ้นนี่ดูให้ใกล้เลยค่ะ ป้ายท่าเรือจ้างตรงนี้ตอนที่น้ำขึ้นเยอะๆเกือบมิดเลยนะคะ ตรงเนี้ยเกือบมิดเลย